แล้วเราจะมีอะไรเหลือ อืม นั้น ถ้าเรายึดมั่นถือมันก็ทำให้ จิตใจเราแคบลง แล้วก็ทำให้เรา เราไม่มี ที่พึ่งที่เราจะพึ่งได้ในทุกเหตุการณ์ทุกสถานการณ์ทุกเวลา นั้นการการที่เรารับรู้ใน ข้อดีของเรานี่ก็ไม่เหมือนความ ยึดมั่นถือมั่น เมื่อเรามีความสามารถ บางอย่างการที่เรา เราก็รับรับทราบว่า เรื่องนี้เราก็คงเก่งกว่าคนนั้น ก็เป็นแค่การยอมรับในความจริง ว่า แต่ว่าเราเราเราไปอยู่ต่างประเทศเราก็พูดภาษาอังกฤษคล่อง เราก็ เราก็คงพูดภาษาอังกฤษได้ดีกว่าเพื่อนที่ไม่เคยไปอยู่เมืองนอกอันนั้นมันไม่ใช่ความยึดมั่นถือมันไม่ใช่เรื่องมานะไม่ใช่กิเลสอะไร แต่แต่ปัญหาก็เกิดเมื่อเราก้าวไปอีกขั้นหนึ่งบอกว่าเพราะเราเก่งกว่าคนอื่นในเรื่องนั้นเพราะฉะนั้นเราดีกว่าเขา อืม ก็เป็นการตีค่าการการสำคัญมันหมายเกินเกินเหตุ นั้นความ ลุงโพชาท่านก็เคยสอนว่า ยึดมั่นถือมั่นมาก ก็ทุกข์มากยึดมากยึดมั่นถือมั่นน้อยก็ทุกข์น้อย ไม่ยึดมั่นถือมั่นเลย ก็ไม่ทุกข์เลย มันก็พูดง่ายๆอย่างนั้น แต่ว่า ไอ้ยึดมั่นถือมั่นน้อยลงแล้วต้องทำยังไงมันจึงจะน้อยลง ก็เมื่อวันก่อนก็ได้ได้พูดไปแล้วเรื่องการที่เราได้ พิจารณาพยายามศึกษา ค้นคว้า ในสิ่งที่ เป็นเหตุเป็นปัจจัย ของ ของปรากฏการณ์ต่างๆหรือว่าสิ่งที่เรากำลังภาคภูมิใจอย่างเช่นเราระลึกถึง บุญคุณของคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์และผู้ที่ช่วยให้เราได้ดีอย่างนี้เก่งอย่างนี้ ความยึดมั่นถือมันก็น้อยไปน้อยลงไปเอง นั้น แต่ว่าที่ที่อยากจะ ย้ำตรงนี้ก็คือว่า ในการ ในการ ทำสมาธิภาวนาและการการฝึกจิต ก็ขอให้สังเกต คือเราต้องช่างสังเกตนี่ก็สิ่งสำคัญที่สุดฮะเรียนรู้จากสิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้นอย่าไปคาดหวังอย่าไปต้องการคิดว่าสมาธิต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้บางทีก็มองข้าม บทเรียนมองข้าม ข้อคิด ดีๆมาเยอะเพียงแต่ว่ามันไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่แต่ธรรมดาธรรมดานี่มันมีอะไรหลายอย่างที่สำคัญ เอาเอาอย่างนี้ก่อนว่าว่าในขณะที่เรามีสติ ในปัจจุบัน เราก็ได้สังเกตไหมว่าในเวลานั้นเนี่ยความรู้สึกในการเป็น ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ไม่ปรากฏ ความรู้สึก ในในการที่เราเป็นคนชื่อนั้นชื่อนี้ก็ไม่ปรากฏ เห็นไหม การที่เราเป็นคนมีบุคลิกอย่างนั้นน่ารักอย่างนี้ไม่น่ารักอย่างนี้ก็ไม่มีในเวลานั้น แต่ไม่ใช่เพราะเราเราล้างสมองหรือเรา สะกดจิตหรือเราทำอะไรจิตใจในขณะนั้นนี่ปกติที่สุด แต่ว่าในในภาวะจิตที่ปกติตื่นรู้อยู่ในปัจจุบัน ปรากฏว่าเกือบทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยถือว่านี่คือตัวเรา identity ของเรา การเป็นผู้ชายและเป็นผู้หญิงคนอายุแค่นี้มีประวัติอย่างนี้อย่างนี้ไม่มีเลยในเวลานั้นแต่ตัวเราก็ยังมีอยู่ใช่ไหม ตัวเรานี่ความรู้สึกตัวรู้อยู่ในปัจจุบันมีเต็มที่ แต่สิ่งต่างๆที่เราเคยยึดมั่นถือมาว่านั่นคือเรานั่นคือของของเราในเวลานั้นไม่ปรากฏ นี่เราอยากให้เราได้สังเกตและจำไว้ เพราะว่าจะทำให้เราได้มุมมองใหม่ คือในชีวิต ประจำวันเมื่อมีการแบ่งแยกมีเรามีเขาแล้วเราก็ไปยึดมั่นตัวเองโอ้เราเป็นคนไม่เก่งเลยเราเป็นคนที่ทำอะไรไม่ได้หรือเราเป็นโอ้เราเป็นคนแน่เราเป็นคนเก่ง เราก็ที่จำไว้ว่าว่า มันมีอีกมิติหนึ่งของชีวิตและถ้าเทียบดูแล้วมันเป็นมิติที่รู้สึกจะ เป็นแก่นเป็นสารมากกว่าที่ไม่ใช่ ส่วนที่ว่าเก่งหรือไม่เก่ง สวยไม่สวยหล่อไม่หล่อ ฉลาดไม่ฉลาดอะไรทำนองนี้อันนี้ก็มีอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ว่าเบื้องหลัง แต่ว่าลึกกว่านั้นแล้วก็มีแค่ธรรมชาติล้วนๆธรรมชาติของกาย ธรรมชาติของใจ นั้นมันจะทำให้ให้ชีวิตเรา ละเอียดลึกซึ้งกว่าก่อนเพราะว่านอกจากสิ่งต่างๆอยู่ในที่เราเผชิญหน้าอยู่ในชีวิตประจำวันที่ว่ายอมรับว่าใช่แล้วโลกสมมติแล้วคนนี้ฉลาดคนนั้นไม่ฉลาดก็ ก็มีอยู่ก็มีอยู่ ส่วนหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าไม่จริงแต่ว่า ชีวิตเราจะสมดุลชีวิตของเราก็จะ จะไม่เป็นทุกข์ ในเมื่อ เรา ระลึกอยู่ว่า แก่นแท้ของชีวิตนี่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ นะนี่เราเห็น คือจะเห็นชัดในในเด็กฮะเรียกว่าเด็กวัยรุ่น เด็กวัยรุ่นก็ต้องพยายามจะทำอะไรสักอย่างให้เป็นเป็นแบบพิเศษไม่เหมือนคนอื่นก็ไม่ใช่แค่วัยรุ่นผู้ใหญ่ก็มี ทำไมก็ต้องแบบดิ้นที่จะมีเอกลักษณ์อะไรสำหรับที่ทำให้ตัวเองแตกต่างกับคนอื่นที่จะเป็นจุดเด่นของตัวเอง เพราะมันเกิดจากว่าไม่เชื่อมั่นเพราะว่า ต้องเชื่อว่าถ้าหากว่าไม่มีอะไรพิเศษไม่มีอะไรแบบแบบที่ว่าจะ เป็นที่จับตาของคนอื่นแสดงว่าตัวเองไม่มีอะไรใช่ไหมตัวเองไม่น่าสนใจ แต่ แต่ที่จริงแล้วนะถ้าหากว่าเราเอ่อเราไม่ดิ้นไม่เอ่อไม่ไม่คิดจะต้องทำนั้นทำอย่างนี้แค่ แค่อยู่ปกติสุขแล้วมันก็ดีอยู่แล้วนะธรรมะ เรื่องพูดเรื่องความความสวยนะนี่คนก็ว่า คนนั้นสวยไหมคนนั้นหล่อไหม อาตมาก็จะตอบได้ว่าไม่ทราบเห็นแต่รูปถ่ายอืม คือถ้าเห็น รูปหน้าตานี่มันก็ยังมันก็ยังเห็นแต่ผิวเผินแต่สิ่งที่ กล้องถ่ายรูปกล้องวิดีโอมันจับไม่ได้ มันก็คือแต่ละคนนี่มันจะมี มันก็มี จะเรียกมันไม่ใช่ออร่าแต่มันมีอะไรสักอย่างที่ เจ้าของนี้จะไม่เห็น อย่างที่ก่อน แล้วเรียกว่าความความดีหรือว่า goodness บางทีมัน goodness มันก็ ปรากฏชัดแต่ว่าเราถ่ายรูปแล้วก็วัดไม่ได้ แต่ว่าตัวตัวเขาเองที่เป็นคนใจดีใจงามเขาก็จะไม่รู้สึกตัวเพราะว่าก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ถ่ายรูปมันก็ไม่มีใครเห็น แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่คนสัมผัสได้ ฉะนั้นนอกจากสิ่งที่เราดูได้วัดได้ ถ่ายรูปได้ คนเรานี่พอ นอกเหนือจากนั้นนะถ้าเราเป็นคน ยิ่งเราเป็นคนที่ฝึกจิตให้สงบแล้ว มันก็มีความงาม มีความงามที่เราสามารถเห็นบางทีคนอายุหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบปี จะให้เป็น นางแบบจะออกนิตยสารต่างๆก็คงไม่มีใครอยากจะ ชวนแต่ว่าเขาใกล้แล้วก็รู้สึก ต่อความผ่องใส ความเบิกบาน ความดึงดูดแต่ว่าไม่ใช่ความดึงดูดแบบ แบบธรรมดาแบบความรู้สึกทางเพศแต่มันเป็นความรู้สึก